ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
MOU 2543 และ MOU 2544 คุณผู้ชมคงฟังมาเยอะแล้วล่ะทุกคนก็วิเคราะห์แล้วแต่วันนี้ มามองในมุมของพลโทภราดรบ้างซึ่งแน่นอนตอนเป็นเลขาสมช.
ครับ ครับ
ไอ้สองตัวนี้อยู่ในชีวิตไหม
ก็ยังอยู่ใช่ครับอยู่ชีวิตอยู่ใช่ครับ
เกี่ยวดองหนองยุ่ง
เกี่ยวใช่ครับ
เราจะย่อยช้าๆ
ครับ
เท่าที่เวลามี
ครับ
การมีอยู่ของ MOU 2 ฉบับนี้
ครับ
คุณผู้ชมฟังให้ดีๆก่อนมีข้อดีบ้างไหม
ข้อดีเลยคือเป็นเครื่องมือ ที่สำหรับจะให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันคำว่าสองฝ่ายคือทวิภาคี เมื่อจะคุยมันก็ต้องเหมือนมีเครื่องมือ มีกรอบความร่วมมือที่จะได้ว่าเอ๊ะมาคุยกันเรื่องอะไรและกรอบเนี่ยมันดีอยู่อย่างว่าเฮ้ยเมื่อมีปัญหา เกี่ยวกับเขตแดน ก็ กรอบเครื่องมือเนี่ยจะบอกว่ามาคุยกัน อย่าไปสู้รบกันใช้สันติวิธี แสวงหาทางออกร่วมกันตรงนี้แหละคือหัวใจหลักของกรอบและในกรอบนั้นก็จะอ้างว่า ที่มาที่ไปจากอนุสัญญา สยามฝรั่งเศสตรงไหนอะไรต่างๆก็มาเป็น เครื่องมือใช่ครับ
คุณผู้ชมฟังให้ดีๆก่อนมันมีข้อดีจริงๆไม่งั้นเขาไม่ลงหรอก
จริงๆเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย เอ๊ะแล้วจะคุยแล้ว ทิศทางไหนอะ ขอบเขตขนาดไหนล่ะ
คือเขมร
พอมันมีตัวนี้ปุ๊บมันมีเครื่องมือนี้มันก็รู้ขอบเขตรู้กรอบแต่หัวใจสำคัญคือว่าเอ้ยถ้ามีปัญหากันอย่าให้มันเกิดการสู้รบ รบพุ่งกัน ก็ เครื่องมือนี้บอกว่ามาคุยกัน เพื่อแสวงหาทางออกแบบสันติวิธีใช่ครับ
เหมือนบ้านสองหลังอะคุณผู้ชมคิดง่ายๆอยู่ติดกันเลย
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
ตรงกลางเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ก่อนไม่มีกำแพง
ใช่ครับ
มีแต่รั้วเตี้ยๆ
ใช่ครับ
ต้นไม้ล้ำไปบ้างไอ้นี่เคลี้ยงเข้ามาบ้างเด็กเล่นนู่นนี่เฮ้ยมันกระทบกระทั่งทุกวัน
ครับ นั่นแหละถูกต้อง นั่นแหละ ใช่
มันไม่ใช่เพิ่งมาลบกันเดี๋ยวนี้ถูกไหมฮะมันเคยมีข้อกระทบกระทั่งกันมาอยู่แล้ว
ใช่แทนที่ว่าไอ้ตรงเนี้ยกระทบกระทั่งแล้วจะมาตีกันเนี่ยเฮ้ยไม่ต้องตีมาคุยกันเฮ้ยเหตุมันเพราะอะไรวะไม่พอใจกันตรงไหนอะไรจะได้แก้ไขกันไป
ลูกเองเคลี้ยงของมาใช่ไหม
ใช่ไหมหรือต้นไม้เนี่ยที่มันลามไปเฮ้ยมันล้ำมากเกินไปที่จริงถ้าล้ำนิดหน่อยก็อนุโลม
ต้นไม้มันชอบล้ำไปใช่ไหม
พออยู่ร่วมกันได้ไอ้นี่มันมากไปแล้วช่วยตัดหน่อยริดทอนกิ่งหน่อยอะไรว่าไป
ไม่ต้องลากปืนมายิงกัน
นั่นแหละครับ
อันนี้คือข้อดี
นั่นแหละครับใช่
ทีนี้ข้อดีผ่านไปแล้วนะ
ครับ
ยกเลิกได้
ครับ
ไหม
ยกเลิกได้นะครับแต่โดยมารยาทเมื่อมีการเซ็นร่วมกันก็ควรจะ มาหารือกัน ว่าไอ้เครื่องมือนี้เฮ้ยมันไม่ทำงานแล้วเว้ยมันไม่สำลิดผล ยกเลิกแล้วไปหาเครื่องมือใหม่ดีไหมอันเนี้ยยกเลิกได้มาคุยกันและเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ยกเลิกไปด้วยกัน แต่สมมุติว่าประสงค์จะยกเลิกเพราะไอ้เครื่องมือเนี่ยมันใช้ไม่ได้โอ้โหมีปัญหาอะไรกันมาไม่รู้กี่ร้อยครั้งร้องเรียนกันไปตั้งแต่ก็แก้ไม่ได้ ดังนั้นอีกฝ่ายบอกว่าเฮ้ยแจ้งให้รู้นะถ้าฝ่ายนู้นไม่เอาเราเลิกฝ่ายเดียว ไม่เอาละเพราะไอ้เครื่องมือนี้มันใช้ไม่ได้ก็กระทำได้ใช่ครับ
คือเราอยู่บ้านเรา
ใช่ครับ
เราก็ตะโกนไปบอกเฮ้ย
ใช่ครับ
ขยะเขมรบ้านมึงอะ
ใช่ครับ
ล้ำมาบ้านกู600-700 ครั้งแล้วนะ
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
มาเรามายกเลิกอันนี้
ใช่ครับ
มันเงียบเราก็ยกเลิกเองเลยตอนนี้ขยะล้ำมามึงโดนแน่
ถูกต้องใช่ครับ โดนแน่เพราะว่าไม่ต้องมาว่าพูดคุยสันติวิธีแล้วนั่นแหละครับ
อย่างนี้ ถูกไหม วิธียกเลิก
ครับ
หรือจะไม่ยกเลิก
ครับ
ไปว่ากันที่สภาถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องเพราะกระบวนการตอนหลังเนี่ยพอรัฐธรรมนูญปี 60 เรามาเนี่ย
อืม
มันมีสาระไง
อืม
นะครับมาตรา 178 ว่าเรื่องที่เกี่ยวข้องอธิปไตยอ่ะ มันต้องเอาเข้ามาหารือในสภา
ฮะ
ฉะนั้นตรงเนี้ยเราใช้ ไอ้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนั่นแหละ มาเป็นสิ่งที่นำมาหารือกันฉะนั้นถ้าจะยกเลิกเนี่ยทำให้ทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารเนี่ยมาตกผลึกร่วมกัน
อืม
ชัดเจนว่าเอ้ยมันเพราะอะไรจริงไหมฝ่ายนิติบัญญัติก็เชิญในฝ่ายบริหารเข้ามาเหตุผลต้องดำรงคงอยู่เพราะอะไร
ฮะ
หรือมีอย่างอื่นชดเชยแทนได้ไหมหรืออะไรก็ตกผลึกร่วมกันถ้าตกผลึกว่าเอ้ย อย่างนั้นมันยังต้องดำรงไว้อยู่เว้ย หรือเลิกก็เลิกอันเนี้ยมันเป็นไปตามกระบวนการที่มีความชอบธรรมที่สังคมจะยอมรับได้ว่าเอ้ยมันเป็นเหตุเป็นผลแล้วคนตกลงใจก็คือผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็น ผู้ใช้อำนาจอธิปไตยของพี่น้องประชาชนตัวแทนบอกแล้วเอ้ยบทสรุปแล้วเลิกก็เลิกเลิกเสร็จก็แจ้งไปฝ่ายรัฐบาล นะครับฝ่ายรัฐบาลก็แจ้งไปที่ฝ่ายกัมพูชาว่าเอ้ยเลิกแล้วนะเพราะว่ามติของสภาผู้แทนราษฎรไทยแล้วก็อาจจะรัฐสภาด้วยวุฒิเห็นพ้องต้องกันว่าให้เลิก ก็แจ้งไปให้เขารับรู้
ทำไมฟังเสียงแมวแล้วนะ
ครับ
ความรู้สึกเต็มตื้นเกิดขึ้นทันทีว่า
ครับ
เอาเข้าไปคุยในสภาเนี่ยถูกต้องที่สุด
ครับถูกต้องแล้ว
แล้วพวกคุณจะได้ทำงานคุ้มเงินเดือนสักที
ใช่ ถูกต้อง
ไอ้ที่ทำมาตลอดอิเล็กเคขาไม่คุ้มเงินเดือนเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเวลามันเอาเข้าไปเนี่ยมันก็มีกระบวนการคุณอีกอะการมาธิการ ใช่ไหมวุฒิก็มี
เออ
ของสภาผู้แทนก็มีหรือจะตั้งกรรมาธิการร่วมไปเลยเพราะตอนนี้วุฒิเขาตั้งไปแล้วนะ
เออ
สภาก็ยังไม่เข้าเพราะว่าล่มอยู่นั่นนะตั้งไม่ได้ทีหรือถ้าเกิดคิดที่จะตั้งขึ้นมาก็อาจจะมาตกผลึกร่วมกันเลยอย่างนั้นตั้งเป็นกรรมาธิการร่วมเลย
ใช่ใช่ ถูกถูก ถูก
แล้วพอได้ข้อสรุปจากกรรมาธิการร่วมก็เอาเข้าเป็นรัฐสภาเลย ทั้งวุฒิทั้งสภาผู้แทนมา
แต่เรื่องใหญ่ขนาดนี้
กรรมาธิการร่วมได้ข้อยุติแล้วอย่างเงี้ยโอเคไหม
นะ คือเรื่องใหญ่ขนาดนี้สภาล่มแล้วล่มอีกนะแต่ถ้าโป๊กเกอร์นี่เร็วมากเลยนะโป๊กเกอร์ปุ๊บเดียวแจกเลยนะ
ครับ ก็นั่นแหละครับ นั่นแหละ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุมันยังไงด้วย
โป๊กเกอร์เร็วมากอ่ะคำถามต่อไปนะครับพอ
ครับ
ยกเลิกได้ถูกต้องไหมฮะ
ครับใช่ครับ
หนึ่งมีอยู่มีข้อดีสอง
ครับ
จะยกเลิกก็ได้สามถ้ายกเลิกหรือมีอยู่หรือยังไงก็ตามไปว่ากันในสภาถูกต้อง
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วทำไมอันนี้ผมไม่ได้เถียงนะ
ครับ ครับ
กระทรวงการต่างประเทศออกแถลงการว่ามีอยู่ดีกว่าไปยกเลิกถึงจะทำใหม่เดี๋ยวก็ต้องยึดกรอบ1
ครับ ครับ
ต่อ 2 แสนคนก็บอกเฮ้ย
ครับ ครับ
ก็ยกเลิกไปแล้วแล้วทำไมต้องไปยึด1 ต่อ 2 แสนอีกล่ะ
ใช่ครับเนี่ย มันไปติดกับดักชุดความคิดไง กระทรวงต่างประเทศก็ต้องเอาเหตุผลเนี้ย มาให้กระทรวงต่างประเทศนั่นแหละแล้วก็มาชี้แจงในสภา แต่ถ้าสภาเขามีมติอย่างไรเนี่ยคุณก็ต้องยอมรับไปซึ่งพอสภาเขามาฟังคุณแล้วเนี่ยเฮ้ยมันอาจจะมีชุดความคิดที่หรือส่วนใหญ่
อ่ะ
ไปโอเคกับชุดความคิดของกระทรวงต่างประเทศก็ได้นะ
ไม่ยกเลิกสมมุติ
คุณก็ต้องเอาเหตุรัฐบาลก็ต้องเอาเหตุผลตรงนี้ แล้วก็เชิญข้าราชการกระทรวงต่างประเทศ
เออ
เข้ามาชี้แจงในกรรมาธิการตรงนั้นล่ะ
อืม
ส่วนผลยังไงก็เชื่อว่าไม่มีปัญหาเพราะข้าราชการก็ต้องปฏิบัติตามอ่ะ ถ้าเกิดฝ่ายนโยบายกับฝ่ายสภาเขาว่าอย่างนี้แล้วคุณก็มีหน้าที่ปฏิบัติแต่ในข้อคิดเห็นของคุณคุณก็มีข้อคิดเห็นมาได้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรใช่ครับ
อืม อ่า คือท่านอธิบดีเข้าไปไฟท์ในสภาเลย
ใช่แต่พอดีเนี่ยเขาก็เป็นข้าราชการเขาก็เชื่อว่าชุดความคิดเนี่ย เฮ้ยมันต้องมีอยู่
อืม
นะถ้าไม่มีแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันไม่รู้จะเอาเครื่องมืออะไรมาอ้าง ไอ้ทวิภาคีที่จะมาคุยเพราะบอกว่าไม่มีพูดง่ายๆไม่มีโซ่ล่ามข้อมือไว้ทั้งคู่อ่ะ
อ่า อ่า
ถ้ามีเนี่ยอย่างน้อยมันก็ กระตุกอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าไม่มีปุ๊บมันก็
อ่า
ต่างฝ่ายต่างไม่สนใจก็ได้จริงไหม
คือเขมรน่ะเขาไม่เคยสน
แต่ตอนเนี้ยไอ้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะไอ้เครื่องมือเนี้ยเขาบอกว่าเฮ้ยกี่สิบปีกันแล้วเนี่ย แล้วก็พวกเราเนี่ย คัดค้านร้องไปเนี่ย500-600 ครั้งแล้วเนี่ยเพราะที่มันละเมิดไม่เคยทำตาม MOU เนี่ย เฮ้ยแล้วไอ้เครื่องมือนี้มันไม่ฟังก์ชันมันทำหน้าที่มันใช้ไม่ได้แล้วอะแล้วจะใช้มันไปทำไมวะ ก็มาเกิดไอ้เครื่องมือใหม่สิ
เออ
มาเกิดเครื่องมือใหม่ MOU 68 ได้ไหม
อ่า
MOU 69 หรืออะไรก็ไม่รู้ในปีนั้นนะว่ากันไปได้ไหมเพราะไอ้ตัวเนี้ยมันพิสูจน์ทราบแล้ว ว่ามันใช้งานไม่ได้ แล้วยังจะใช้กันได้ยังไงเล่า
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
แต่ถ้าฟังจากท่านเสแมวนะ
ครับ ครับ
ผมแปลอย่างนี้นะ
ครับ
MOU
ครับ
จะปีไหนก็ตาม 4344 ยกเลิก
ครับ ใช่ครับ
68 69 7071 มันจะต้องทำขึ้น
ครับ ใช่ครับครับ ครับ
ด้วยความเข้าใจและยอมรับกัน
ครับ ใช่ครับ
ของสองชาติสอง
ใช่ครับ
ที่เจริญพอๆกันถูกต้องไหม
ใช่เคมีตรงกันถูกต้องเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ข้อกรอบความร่วมมือลักษณะเนี้ยจริงๆเนี่ยมันเหมือนว่าถ้าทั้งสองประเทศเนี่ยนะยึดไอ้หลักของความเป็นสากลเนี่ยยังไงก็ลงตัว สามารถไปดูตัวแบบที่ของสหประชาชาตินะเขาใช้กันอยู่ ไอ้เรื่องทวิภาคีเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเขตแดนเนี่ยนะ และโดยยึดความเป็นสากลนะรับรองได้มันลงตัวแล้วโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยถ้าคุณเป็นภาคีของสหประชาชาติเนี่ยแต่ปัญหาเนี่ยพอเอาไอ้ตัวแบบที่เป็นสากลมาไอ้นั่นบอกเป็นภาคีแต่ไม่ให้สัตยาบัน
อืม อ่า
ไอ้นี่เป็นภาคีให้สัตยาบันไอ้นั่นก็บอกว่าผมไม่ได้ให้งั้นผมไม่รับนั่นแหละมันถึงคือปัญหาแต่ถ้าเป็นประเทศที่ต้นว่ามันเจริญพอๆกันเนี่ยนะมันจะใช่เรายกตัวอย่างเหมือน
เจริญพอๆกัน อ่า
MOU 44เนี่ย
นี่แหละเอาเลยเสแมวเชิญ
ถ้ามีกฎหมายสากลคือไอ้กฎหมายไอ้ UNCLOS นะ
อังครอส
UNCLOS เนี่ยอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลคศ1982ตัวเนี้ย
อืม
มันจะเป็นกติกาเหมือนชกมวยสากลน่ะ ถ้าชกมวยสากลต้องแบบนี้ ถ้าประเทศไหนจับกติกาเนี่ยนะ ลงตัวทั้งนั้นเพราะว่ามันจะสามารถพูดคุยไม่ว่าทะเลอาณาเขตทะเลอาณาเขตต่อเนื่อง
อืม
ไอ้เส้นไหลทวีปเส้นชายฝั่งเนี่ยมันจะยึดแนวหลักที่ชัดเจนมันจะชัดเจนไงเฮ้ยถ้าเอาหลักนี้นะแสดงว่าหมุดอยู่ตรงนี้ดึงไปอย่างนี้หมุดนี้ดึงมาตรงนี้จบไอ้ตรงนี้ทับซ้อนกันก็หาประโยชน์ร่วมตรงนี้ไม่ทับก็ของคุณ
อืม
เพราะกติกาเนี่ยมันเป็นกติกาสากลแล้วเขายอมรับฉะนั้นประเทศที่เขาเป็นภาคีแล้วเขายึดอันเนี้ย
คือ
ซึ่งอันเนี้ยจะลงตัวแต่ของเราเนี่ยเมื่อก่อนไม่ลงตัวเนี่ยเพราะกฎหมายทะเลมันเกิดขึ้นก่อนต่างฝ่ายต่างลากเส้น
อ่า อ่า ครับครับ
กัมพูชาก็ลากของเขา
อ่า
เราลากของเราแต่ของเราเนี่ยมันยังเป็นการลากที่ยึดอนุสัญญาเจนีวานะยังมีกฎมีเกณฑ์นะ ไม่ใช่ว่าไปนึกจะลากนะ แต่กัมพูชาเนี่ยไม่ได้ยึดลากเลย
คือใช่ คือย้อนกลับไปนะเมื่อกี้มวยสากลนะของเราเนี่ย
นั่นแหละถูกต้องใช่ครับ ครับ
สวมนวมขึ้นไปแล้วกติกาคือห้ามใช้ขาห้ามเข่า
ใช่ถูกต้อง ถูกต้องใช่
ห้ามกัดหูห้ามแยงตาห้ามเตะเป้า
ใช่ ใช่ถูกต้องครับ
เราขึ้นไปเรายืนอย่างนี้ละเขมรบอกไม่เป็นไรกติกานั้นน่ะได้
ครับอย่างนี้ละ ไม่ใช่ ใช่ครับ
แต่เส้นของข้าที่ลากตามลอนนอนเมื่อปี 2510กูเอาเส้นนี้ก่อนนะ
ครับ ครับ นั่นแหละเห็นไหมมันก็ขัดแย้งแล้วเพราะไอ้ตรงกฎเนี่ยเขาจะบอกว่าเอ้ย ก่อนที่จะลากอะไรเนี่ยเคารพกฎนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วสุดท้ายมันจะรู้เองว่าจุดบนบก เล็งจากตรงไหนสันปันน้ำไหนไปตรงไหนจากไหลทวีปตรงนี้ดึงไปตรงไหนเพราะคุณยอมรับกฎแล้วนี่เฮ้ยไอ้นั้นที่คุณลากมานั่นถือว่าละลายไปแล้ว
อ่า อ่าอ่า ถูก อ่า
มาลากกันใหม่แต่ลากกันใหม่บนกฎตัวนี้ซึ่งเป็นกฎสากลฉะนั้นไอ้กฎตัวนี้ของอันคลอสเนี่ย
ฮะ
ที่สหประชาชาติใช้และประเทศที่มีกรณีปัญหาและสหประชาชาติต้องมาเป็นกรรมการกลางนะไม่เคยเกิดปัญหาเลยนะถ้ายอมรับทั้งคู่จบหมด
ก็ไทยกับมาเลเซียก็อย่างนี้
อ่ะถูกต้องยกตัวอย่างง่ายๆเลยไทยกับมาเลเซียจบปัญหาไปเลยนั่นแหละถ้าเคมีตรงกันเจริญเท่ากันใช่ครับ
เป๊ะเลย ถ้าอย่างนี้นะนาทีสุดท้าย
ครับ ครับ
ผมบอกเลยบทสรุปที่ฟังอย่างนี้นะคุณผู้ชมจะได้จบสักทีเรื่องนี้
ครับ ครับ
หนึ่ง ยกเลิกอ่ะยกเลิกแน่ๆผมดูทรงแล้วนะ
ครับ ใช่ครับ
สองไม่มีทางทำ
ครับ
MOU ต่อไปได้
ครับ
และสามกำปั้นใครใหญ่กว่าคนนั้นชนะ
ใช่ คือถ้ามันไม่มี MOU นะอ่ะกำปั้นใครใหญ่กว่าคนนั้นชนะอ่ะแล้วกัมพูชาไปคิดเอาเองว่าณตอนนี้กำปั้นใครมันจะใหญ่กว่ากัน
ผมดูแล้วทรงนี้แน่นอน เผลอๆจะสมสารกลับมาว่าขอ MOU
ถูกต้องไอ้ ช่
44 เถอะ
วยรีบกลับมาใช้ใหม่อะไอ้ที่
เพราะมันบังคับอยู่
อ่ะถูกต้อง
ว่าไทยก็ห้ามไปผิดกติกาโลกกับเขานะ
ใช่เพราะตอนนี้ผมไม่ละผมก็จะว่าของผมอ่ะ
เออ
แต่ถ้าคุณแหลมมาผมจัดการผมกับปั้นใหญ่กว่านี้แต่ถ้าผมจะไปตรงนี้แล้วคุณจะมาจัดการผมก็พร้อมเผชิญเหตุ
อ่า เออ
มีอะไรไหม
เออ สุดท้ายมันจะเป็นอย่างนั้น
ใช่
มีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นเยอะไหมท่านเสแมว
ถูกต้องมันมีโอกาสก็ตอนนี้แหละที่มันกำลังอีลุงตุงนางเนี่ยมันมีโอกาสเพราะอะไรป่ะเพราะคนยอมรับไปแล้วไงว่าไอ้เครื่องมือเนี้ยมันใช้ไม่ได้จริงๆไงตรงเนี้ยมันเป็นเหตุที่ทำให้บอกว่าฉะนั้นมันต้องเกิดเครื่องมือใหม่ แล้วก็เห็นไหมเราบอกละเมิดไอ้เนี่ยฝั่งนู้นละเมิดเท่าไหร่500-600ประชาชนถึงตลกตะลึงเลยนะเฮ้ยมันมีละเมิดถึงกับจำนวนครั้งขนาดนี้เชียวหรือก็เลยเป็นที่มาว่าไอ้ตั้งกี่สิบปีแล้วเนี่ยเห็นไหมไอ้ตั้งแต่ปี4 43 44จนถึงปัจจุบัน20กว่าปีแสดงว่าเครื่องมือเนี้ย มันหมดอายุแล้วถ้าเป็นยาเหมือนยาหมดอายุอ่ะเฮ้ยแล้วจะไปใช้ทำไมอ่ะ
สุดท้ายนะ
จริงไหมยาหมดอายุเหมือนต้นจะไปกินทำไมอ่ะ
จริงๆ ถูกแต่สุดท้ายนะลองมองข้ามช็อตนะนี่ผมให้เสแมวทำนายเลยนะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
ยกเลิก MOU ทำ
ครับ
MOU ใหม่ก็ไม่ได้ยืนอยู่บนกรอบที่หากรอบไม่เจอนะคนที่ยังไปเป็นนายกคนต่อมานี่นะต้องได้รับความไว้วางใจสูงมากๆนะไม่อย่างนั้นนะเละนะเละเทะเลยนะ
ครับ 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 ใช่ถูกต้อง ต้องยืนเรียกว่าเข้มแข็งเลยอำนาจกำลังรบต้องเข้มแข็งด้วย
คือคุณเบี่ยงนิดเดียวคุณตายเลยนะ
เบี่ยงไม่ได้เลยใช่เพราะเนี่ยเราบอกว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมันยาหมดอายุนอกจากรักษาไม่ได้พอไปกินแล้วเนี่ยป่วยหนักขึ้นไปอีกนะ คือไอ้ที่มีอยู่เนี่ยถ้าเอามาใช้เหมือนยาหมดอายุอ่ะหมดแล้วยังไปกินนะอาการป่วยแม่งยิ่งหนักขึ้นไปอีกจริงป่ะไม่ได้รักษาด้วย
เอาสมมติ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันถึงเถียงกันอยู่เนี่ยแต่สุดท้ายข้อสรุปมันจบได้เพราะเรามีรัฐสภาก็ไปจบกันที่นั่นล่ะ
สั้นๆเลยนะสั้นๆเขาเตือนหลายทีแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เกิดคุณแพทองธารรอด29ไปเนี่ยไอ้ด่าน
ครับ
MOU นี่เผลอๆก็ไปไม่รอดอยู่ดีอ่ะ
ก็สะดุดเท้าตัวเองล้มอยู่แล้วเพราะที่มาที่ไปของปัญหา MOU 44มันก็เกี่ยวเนื่องมาจากวงตระกูลตัวเองนั่นแหละใช่ครับ
โอ้โหนั่นแหละครับคุณผู้ชมเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่24 25 พฤษภา24 กรกฎาคมหรอกมันเกินมาเป็น10 ปีแล้วเพราะฉะนั้น
ใช่
ให้มั่นใจกับกองทัพไว้ก่อนแล้วให้มั่นใจว่าเราจะต้องพาประเทศให้รอดให้ได้ด้วยมือของเราเองนะเสแมวนะ
ครับใช่ครับ
ขอบพระคุณมากครับวันนี้แล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง Top News 77 แห่งนี้วันนี้ผมและพลโทพลดอนพัฒนาถาบุตรลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ